สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ วันนี้นะคะเป็นหัวข้อเรื่องประเด็นท้าทายในการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีประเด็นอะไรที่เราต้องพิจารณาในการทำทำวิจัยทางสังคมศาสตร์ในยุคดิจิทัลนะคะ ค่ะสำหรับประเด็นท้าทายในการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์นะคะ ต้องยอมรับว่าในยุคนี้นะคะเป็นยุคดิจิทัลค่ะ ซึ่งการทำวิจัยนะคะ โดยเฉพาะการทำวิจัยหรือการเก็บข้อมูลทางสังคมศาสตร์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราไม่อาจที่จะ เก็บข้อมูลในรูปแบบเดิมๆ หรือทำวิจัยในรูปแบบเดิมๆ participant ของเรา กลุ่มเป้าหมายของเรา กลุ่มตัวอย่างของเราเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ความท้าทายค่ะ มันมีดังนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจรูปแบบข้อมูลใหม่ การค้นหาข้อมูลแหล่งใหม่นะคะ วิธีการรวบรวมข้อมูลด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่มีเทคโนโลยีใดๆเลยในการเก็บข้อมูลทางสายสังคมศาสตร์แบบแบบเราๆใช่ไหมคะ การใช้ระบบเนาะระบบหรือว่าเทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลค่ะ ช่วยในการวิเคราะห์ในการประมวลผลให้ได้ข้อมูลแบบใหม่ด้วย รวมทั้งการนำเสนอข้อมูล การสร้างภาพข้อมูลในการนำเสนอรูปแบบใหม่นะคะ เหล่านี้ค่ะ คือเป็นความท้าทายทั้งนั้นในขั้นตอนการทำวิจัยทางสายสังคมศาสตร์ของเราในยุคที่เรียกว่ายุคดิจิทัลนะคะ ค่ะสำหรับการออกแบบและพัฒนาเครื่องมือสำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ในยุคดิจิทัลเราลองมาดูกันในแต่ละด้านนะคะ ว่ามีด้านอะไรบ้างและจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะทำอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่างค่ะ เราอาจจะต้อง define ให้ได้เนาะว่าอะไรคือประชากรของเรา เราสามารถสรุปข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง และอ้างอิงถึงลักษณะประชากรได้หรือไม่ ถ้าได้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ส่วนด้านข้อมูลใครเป็นคนสร้างข้อมูลให้กับเรา สามารถตรวจสอบหรือว่า verify ข้อมูลเหล่านั้นได้หรือไม่ สามารถทดสอบซ้ำได้หรือไม่ และข้อมูลที่ได้สามารถสะท้อนรูปแบบหรือ pattern หรือโครงสร้างหรือว่า structure ของทางสังคมได้หรือไม่นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องในฐานะนักวิจัยจะต้องตอบให้ได้นะคะ ส่วนด้านการวิเคราะห์ค่ะ สามารถนำไปทำการวิเคราะห์ซ้ำได้หรือไม่นะคะ ซึ่งการวิเคราะห์ซ้ำอาจจะมีประเด็นที่เราอาจจะต้องขบคิดที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของจริยธรรมการวิจัยด้วยนะคะ เหล่านี้ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยมันเป็นความท้าทายทั้งสิ้นค่ะสำหรับงานวิจัยทางสายสังคมศาสตร์ในยุคดิจิทัลค่ะ เราลองเปรียบเทียบให้เห็นกันเลยนะคะ ระหว่างกระบวนการวิจัยด้านสังคมศาสตร์ในยุคในโลกยุคเก่ากับโลกยุคดิจิทัลนะคะ เอ่อถ้าว่าด้วยเรื่องประชากรแล้วเนี่ยในโลกยุคเก่าโลกยุคเก่าเนี่ยอาจจะมองได้เข้าใจชัดเห็นภาพชัดจับต้องได้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยว่าประชากรในโลกยุคเก่าก็คือคนคือชุมชนคือองค์การคือสังคมคือประเทศนะคะส่วนในโลกยุคดิจิทัลนะคะประชากรของงานวิจัยของเราอาจจะเป็นข้อมูลเป็นสารสนเทศชุดหนึ่ง ระบบหนึ่งหรือว่าสิ่งเสมือนจริงอื่นๆนะคะกระบวนการวิจัยในโลกยุคเก่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการรวบรวมข้อมูลโลกยุคเก่าอาจจะใช้วิธีการที่เราพูดกันมานะคะหรือเราเข้าใจมาตั้งแต่ตอนเริ่มเป็นนักวิจัยทางสายสังคมศาสตร์เลยนะคะก็คือการใช้แบบสอบถาม การใช้การสังเกตการใช้การสัมภาษณ์สัมภาษณ์เชิงลึกนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยส่วนโลกยุคดิจิทัลค่ะการรวบรวมข้อมูลไม่ได้เป็นแบบเดิมอีกต่อไปแล้วแต่ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะในการรวบรวมข้อมูล สำหรับกระบวนการวิจัยที่เรียกว่าการจัดการข้อมูลนะคะโลกยุคเก่าเราอาจจะเป็นข้อมูลขนาดเล็กที่มีโครงสร้างแต่โลกยุคดิจิทัลเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ไร้ซึ่งโครงสร้างแล้วนะคะ การวิเคราะห์ข้อมูลค่ะโลกยุคเก่าเราวิเคราะห์จากตัวอย่างหรือประชากรนะคะกลุ่มตัวอย่างหรือประชากรเอามาวิเคราะห์เขาให้ข้อมูลกับเราข้อมูลที่เราเก็บได้จากเขาข้อมูลที่ได้จากการสังเกตจากการพูดคุยกับเขาหรือจากแบบสอบถามเนี่ยเราเอาข้อมูลเหล่านั้นมาวิเคราะห์ส่วนโลกยุคดิจิทัลเนี่ยจะใช้ในการเรื่องของการวิเคราะห์ซ้ำนะคะระหว่างตัวอย่างกับประชากรนะคะการแสดงผลข้อมูลโลกยุคเก่าเนี่ยอาจจะดูได้จากตารางตัวเลขแล้วก็แผนภูมิแต่โลกยุคดิจิทัลนะคะเราใช้วิธีการสร้างภาพข้อมูลค่ะ ตัวอย่างการเก็บข้อมูลทางสังคมศาสตร์ในโลกยุคดิจิทัลนะคะอันนี้ก็อาจจะเอามาเป็นการผสมผสานกันระหว่างการเก็บข้อมูลในโลกยุคเก่าเราลองเอามา blend หรือเอามาใช้ในโลกยุคดิจิทัลนะคะเราใช้ยังไงบ้าง การมาถึงของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นจุดตัดที่บอกบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่า กระบวนการเก็บข้อมูลหรือวิธีการเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะการสัมภาษณ์เนี่ยแน่นอนแต่ก่อนเราต้องไปเจอตัวตัวเป็นๆใช่ไหมคะระหว่างนักวิจัยกับผู้เข้าร่วมงานวิจัยของเราต้องมีการพูดคุยกันการสังเกตต้องไปอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยจึงสามารถสังเกตได้นะคะการสนทนากลุ่มนะคะก็ต้องมีการเซตห้องประชุมขึ้นมานะคะให้ทุกคนได้มานั่งอยู่ในห้องเดียวกันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนอภิปรายกันนะคะแต่ปัจจุบันค่ะวิธีการก็อาจจะมา ใช้ประโยชน์ของการเข้ามาถึงของเทคโนโลยีต่างๆนะคะทำให้ อาจจะบอกว่าง่ายขึ้นด้วย มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยแต่แน่นอนค่ะมันก็มากับความท้าทายต่างๆที่นักวิจัยเองอาจจะต้องคอยแก้ปัญหาไปนะคะการสัมภาษณ์ค่ะใช้วิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์หรือตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ทางโทรศัพท์แล้วนะคะทางโทรศัพท์ก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะอาจจะใช้วิธีการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆเป็นการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันนะคะ การสนทนากลุ่มนะคะ อาจจะไม่ใช้วิธีการที่จะต้องมาอยู่ในห้องเดียวกันแล้ว แต่การสนทนากลุ่มจะผ่านการใช้โทรศัพท์หรือว่าในรูปแบบออนไลน์นะคะ การประชุมที่แบบใช้เครื่องมือต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาเซตห้องประชุมเนาะ เซตห้องประชุมส่งลิงก์ให้ทุกคนเข้ามาเจอกัน สามารถจัดให้เป็นทุกคนเจอกันพร้อมกัน หรือว่าทุกคนไปอยู่ในห้องส่วนตัวนะคะ ไว้เจอกันทีละคนก่อนแล้วกลับมารวมกัน สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ตอนนี้ก็นำมาใช้กันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เป็นการแบบเก็บข้อมูลหรือว่าการเก็บการงานวิจัยแบบออนไลน์อย่างนี้นะคะ หรืออีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า self collection of data นะคะ อันนี้ใช้วิธีอย่างไรนะคะ มีหลายงานวิจัยเลยที่ใช้วิธีการว่า เอ้ย อยากเห็นมากกว่านั้น อยากจะใช้ทั้งการสัมภาษณ์แหละ การสัมภาษณ์เราสามารถทำผ่านโทรศัพท์ได้ โฟกัสกลุ่มก็ผ่านการประชุมกลุ่ม หรือประชุมผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ว่าเราอยากเห็นกับวิถีชีวิต อยากเข้าไปสังเกตในพื้นที่นั้น แต่ด้วยข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้เราไปไม่ได้ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของเส้น เอ่อ ในเรื่องเรื่องของระยะทางนะคะ ดังนั้นเราอาจจะใช้วิธีการบันทึก เอ่อ ข้อมูลด้วยการที่ว่าขอให้ผู้ เอ่อ เข้าร่วมงานวิจัยของเราเนี่ยบันทึกข้อมูลด้วยตัวเอง โดยใช้การ เอ่อ record ด้วยวิดีโอนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้ อันนี้อาจจะโยงเข้าสู่รูปแบบงานวิจัยหนึ่งที่เรียกว่า ethnography เนาะ แต่ก่อนนักวิจัยต้องไปอยู่ในพื้นที่เข้าไปคลุกคลีตีโมงเลย เพื่อได้เห็นสังเกตถึงแบบวิถีชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่เลย ในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาของเขาเนี่ยตั้งแต่ตื่นจนกระทั่งเข้านอนอีกทีนึงเนี่ยเขามีวิถีชีวิตอย่างไร เพื่อที่จะเราจะได้เห็นเข้าใจถึงรูปแบบหรือว่า pattern อะไรบางอย่างนะคะ แต่อันนี้เราอาจจะใช้วิดีโอเข้ามาช่วย จะเห็นได้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือแบบทางดิจิทัลทั้งนั้น ข้อมูลที่ได้ถูก record นะคะ แล้วก็ถูกเก็บเอาไว้ คราวนี้มันไม่ใช่ มันอาจจะต้องโยงเข้ามาถึงว่ามันอาจจะไม่ได้เก็บไว้ที่แบบอย่างแต่ก่อนของเราเนาะ เก็บไว้ในไฟล์กระดาษหรืออย่างมากสุดนะคะ ก็เก็บไว้ในเทปบันทึกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้มันมากขึ้นมากกว่านั้นอีกแล้ว มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า cloud เข้ามาช่วยในการจัดเก็บข้อมูลด้วยเนาะ อันนี้จะทำยังไงให้เกิดการที่สิ่งที่ต้องตามมาคือว่านักวิจัยจะจัดการกับข้อมูลที่ได้มาอย่างไรนะคะ ประเด็นท้าทายในการเก็บข้อมูลยุคดิจิทัลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอความยินยอมนะคะ คราวนี้การขอความยินยอมแต่เดิมถ้าเกิดเราลงลงไปในพื้นที่ด้วยได้เจอกับผู้เข้าร่วมงานวิจัยของเราเนาะ เราสามารถพูดคุยกันได้ สามารถที่จะคุยกันว่าเอองานเนี้ยจะมีมาเพื่ออะไร มีวัตถุประสงค์อย่างไร เขาจะมาเข้าร่วมงานวิจัยของเรา เขาจะเสียเวลาเท่าไหร่ เขาจะเสียอะไรไป เขายินยอมไหม เขาสะดวกไหม สะดวกใจ สะดวกกายไหมนะคะ สามารถเป็นการขอความยินยอมแบบเจรจาได้ พูดคุยกันได้ แต่คราวนี้รูปแบบมันเปลี่ยนไป รูปแบบมันแบบมันมันใช้วิธีการโทรศัพท์อาจโทรศัพท์อาจจะพูดคุยกันได้ ใช้การแบบสนทนากลุ่มแบบออนไลน์ หรือการกระทั่งการ record เนาะมันอาจจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับทางเขาด้วยนะคะ รวมถึงการควบคุมเวลาแล้วก็การรักษาความลับเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่เขาเองทางผู้ให้ข้อมูลก็อาจจะต้องพิจารณาร่วมกับนักวิจัยนะคะ ทักษะในการใช้เครื่องมือออนไลน์ของนักวิจัยอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ แต่ก่อนเราลงพื้นที่ไปดุ่มๆไปเลยนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีทักษะในเรื่องของออนไลน์อะไรมาก ปัจจุบันมันมีสิ่งต่างๆ เข้ามาช่วยเราจะทำว่าจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นก็ว่าได้นะคะ แต่แน่นอนค่ะนักวิจัยก็ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ โดยเฉพาะบาง แอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าเครื่องมือบางเครื่องมือที่มันเปลี่ยนรูปแบบไปนะคะ นักวิจัยก็ต้องมีทักษะที่จะ handle กับ ปัญหาที่อาจจะอาจจะเกิดขึ้น หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ถัดมานะคะความเป็นส่วนตัวในระหว่างเก็บข้อมูลค่ะเอ่อเราอาจจะการันตีไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเราลงพื้นที่ไปเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยเราการันตีได้เลยว่าจะเป็นความลับ เพราะมันอยู่กับเราเนาะเราต้องรักษาความลับแล้วความเป็นส่วนตัวของผู้ให้ข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เรารู้มาแล้วก็จดจำกันมาใช่ไหมคะแต่ความเป็นส่วนตัวในระหว่างเก็บข้อมูล ถ้าเกิดเป็นการเก็บข้อมูลแบบออนไลน์ หรือการเก็บข้อมูลในโลกยุคดิจิทัลเนี่ย อาจจะต้องตั้งคำถามเนาะสมมตินักวิจัย เซตห้องประชุมนะคะพูดคุยทาง Zoom หรือว่าพูดคุยทางแอปพลิเคชันกับผู้ให้ข้อมูลเนี่ยแล้วผู้ให้ข้อมูลนั้นน่ะอยู่ในบ้านซึ่งอาจจะไม่สะดวกนักที่จะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะเนื่องจากพื้นที่ค่อนข้างจำกัดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะอาจจะเป็นประเด็นที่พูดคุยกันด้วยนะคะถ้าประเด็นที่พูดคุยกันเป็นประเด็น sensitive หรือเป็นประเด็นละเอียดอ่อนต้องพาดพิงถึงบุคคลที่สามอันเนี้ยก็อาจจะไม่สะดวกนักสำหรับการที่จะจัดเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลในลักษณะนั้นนะคะเอ่อรวมทั้งความเป็นส่วนตัวในข้อมูลดิจิทัลด้วยนะคะปัจจุบันเนี้ยเมื่อกี้ที่พูดไปเนาะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าคลาวด์นะคะเข้ามาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะถูกจัดเก็บอยู่ในก้อนเมฆนะคะเราก็ไม่อาจจะการันตีได้เลยว่าวันใดวันหนึ่งเนาะอาจจะมีบางคนเข้าถึงข้อมูลที่เราคิดว่าเราเก็บรักษาความลับให้กับผู้ให้ข้อมูลอย่างสุดความสามารถแล้วนะคะข้อมูลอาจจะรั่วไหลไปได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นการท้าทายกับนักวิจัยเนาะนักวิจัยจะทำยังไงให้รักษาข้อมูลหรือว่ารักษาความลับรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ให้ข้อมูลของเราได้มากที่สุดนะคะ ถัดมาก็คือข้อพิจารณาทางจริยธรรมค่ะเออจริงๆข้อพิจารณาทางจริยธรรมเนี่ยมันก็มีหลากหลายเนาะแต่ว่าประเด็นที่กล่าวไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเอามาขบคิดเอ่อสิ่งที่เรา คิดว่าให้เราให้ความสำคัญสูงสุดในเรื่องของความเป็นส่วนตัวการรักษาความลับเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากขึ้นนะคะถึงแม้การเก็บข้อมูลนี้อาจจะทำได้ง่ายสะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพเนาะโครงการวิจัยหนึ่งนะคะอาจจะย่นระยะเวลาของการเก็บข้อมูลการลงพื้นที่ลงไป ลงไปได้อย่างมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือว่าในเรื่องของ การความลับหรือว่าการรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับผู้เข้าร่วมวิจัยนะคะอันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นเรื่องของประเด็นท้าทายในการเก็บข้อมูลในยุคดิจิทัลนะคะที่นักวิจัยทางสายสังคมศาสตร์ต้องพิจารณานะคะบางครั้งอาจจะต้องพิจารณาร่วมกับผู้ผู้ให้ข้อมูลกับกับเราด้วยนะคะว่าเขายินยอมหรือไม่นะคะถ้าเกิดเราจะใช้วิธี ใหม่ๆเหล่านี้นะคะในการเก็บข้อมูลค่ะ